ประทานโทษรู้จักหลวงปู่เค็มไหมครับ ประทานโทษรู้จักหลวงปู่เค็มไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ประทานโทษรู้จักหลวงปู่เค็มไหมครับ
พูดแล้วจะหาว่าคุย
อะไร
นี่ หลวงพ่อโต
นึกว่าหลวงปู่เค็ม วันนี้เปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะครับ ผมอดใจไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้กระแสหลวงปู่เค็มเต็มเฟซไปหมดเลย ผมก็เลยอยากจะลองทำ ซี จี หลวงปู่เค็มบ้าง เราจะสร้างกองไฟยาว แปด เมตร ให้คนแสดงเป็นหลวงปู่เค็ม เดินลุยไฟที่ยาว สิบสอง เมตร
เดี๋ยวพี่
ฮะ
เมื่อกี้แปดเมตรไม่ใช่เหรอ
มันลาม <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูลองกระบวนการดู แต่ก่อนอื่นนะครับอยากจะบอกว่าเดียยังไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไร เดี๋ยวลองถามก่อนว่าเดียอยู่ไหนละ
ฮัลโหลครับ
หรอ เดีย
ครับ
อยู่ไหนละ ออกมายัง
กำลังจอดรถแล้ว
กำลังจอดรถแล้ว โอ้โห สุดยอด วันนี้มาเร็ว
ทำไม
ไม่มีอะไรไม่เป็นไร รีบรีบรีบขึ้นมาพอดีพี่คลิปคลิปออก อยากรีบเล่าให้ฟัง เร็วนะ เวลามีน้อย โอเค ประทานโทษที่ทำให้เสียเวลา รอเดียสักครู่เดียว น้องเดีย พี่มีคลิปมานำเสนอ ประทานโทษ รู้จักหลวงปู่เค็ม
หลวงปู่เคน
เคยเห็นใช่ไหม
เคยพี่จะทำอะไร
ที่อยากจะทำพระและเดินลุยกองไฟ เราจะมาแบบโชว์กระบวนการในการทำ
อ่า
เออ
เราใครเป็นพระ
เออ ออมไหมออม ออมแสดงเทพ อย่าให้ออมเป็นพระ ขลังดีขลังดีผิวเข้ม น่าจะแบบธุดงค์มานาน
เราใครเป็นกองไฟ อ๋อทำ
ทำ ทำ ประทานโทษ ถ้าเราจะทำคลิปเฉยๆ มันจะแบบไม่ตื่นเต้น พี่เลยคิดว่าหลวงปู่เค็มเดินลุยกองไฟ แปด เมตร เราจะทำ ซี จี ในเวลา แปด ชั่วโมง
ก็คือเริ่มทำ ซี จี ก็นับไปแปดชั่วโมง
ไม่เนี่ยตอนนี้เริ่มนับแล้ว
เริ่มนับแล้ว
เออเนี่ยคือตั้งแต่ทำเนี่ย
เฮ้ยงั้นเราทำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจก่อน
อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนี้เวลาเดินแล้วนะแต่เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เดียเข้าใจก่อนว่าว่าจะทำยังไง
โอเค
แต่ตอนนี้เวลานับแล้วคนดู
งั้นทำเลย
เดี๋ยวเราจะแยกกันหา prop ทำนู่นทำนี่ เรามาคิดมุมกล้องกัน แล้วเดี๋ยวสุดท้ายมาดูกันว่ารูปร่าง
อ่า
CG 8 ชั่วโมง กับกองไฟยาว แปด เมตรจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวมารอดูตื่นเต้นดี
search ว่าอะไร
หลวงปู่เค็ม
ก้าวแรกไม่เป็นไร เฮ้ย ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง
ไทม์ไลน์ของ ซี จี คือหลวงปู่มายืนหน้ากองไฟท่องบทสวดเอาแรกไม่เป็นไร
ก้าวที่สองไฟเริ่มไหม้สบง
แล้ว ไม่แต่ว่าต้องมีสบงต้องมีฐานละต้องมีฐาน
ก็เอาเป็น Panasonic สามเอ
สีแดง อ่า
ข้างบนห้องพี่มีแบตเตอรี่ เดี๋ยวโกนจริงเดี๋ยวโกนจริง
กลัวเลยเหรอพี่ เดี๋ยวเอาจริงเหรอ
จริง คือเราฝึกงานสามเดือนอ่ะ เดี๋ยวเราโกนตั้งแต่วันนี้ใช่ไหม สามเดือนผมมันก็จะกลับมาทรงเดิม
แต่คิ้วไงกว่าจะขึ้นนะพี่
ได้เปล่า
ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ออมออกไปซื้อพ็อปก่อน ดูแค่จีวรก่อน จีวรข้างนอกก็อันนี้นะ อย่าดราม่านะครับ เอามาแค่แบบว่าเป็นบันเทิงนะครับก็
อ่าเรียกว่าเป็นภาพยนตร์แล้วกัน
ภาพยนตร์ภาพยนตร์นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือว่าสร้างดราม่าแต่อย่างใดนะครับ
อ่า
คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะครับ
โอ้โห
ประทานโทษหลวงปู่เข็มศักดิ์สิทธิ์จริงๆอยากลองของถึงกับฝนตกเพื่อให้ความสมจริงยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองไปเอาตลับเมตรมาวัดให้ได้แปดเมตรจริงๆ
เดี๋ยวต้องเอาสายยางออกเพราะว่าครั้งที่แล้วถ่ายสไปเดอร์แมนเอาไว้ ที่ผมซื้อถุงน่องมาเพื่อ ถุงน่อง
ครับ
ซื้อมาทำไม
ผมว่าน่าจะเมคหัวร้านได้ ผมจะไม่ต้องโกน
อ๋อมาใส่หัวให้หัวร้าน
ครับ
น้องซื้อถุงน่องมา
อะไร
น้องซื้อถุงน่องมา
ซื้อมาใหม่
คุมหัวให้หัวร้านไง
บ้าก็บอกให้โกน
เดี๋ยวทิ้งเลยเหรอ ผมไม่อยากโกนพี่
นี่ไปเอากลับมาเนี่ย
ผมไม่อยากโกน
ที่หลวงพ่อจะยืนตรงนี้
อ่าหลวงพ่ออยู่ตรงนั้นนี่ห้าเมตร
เพิ่มไปอีกสามเมตรแปดเมตรถ้าถ้าเทียบกับการทำ ซี จี นี่แบบกินเครื่องมากอะ
ตอนนี้เวลาผ่านไปจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เหลืออีกตั้งเจ็ดชั่วโมง
เดี๋ยวเราปูถ่านก่อนแค่เท่าที่ได้แล้วที่เหลือเราจะทำ ซี จี ก๊อปไป
Five minutes.
โอเคครับกำลังจะเริ่มถ่าย footage แล้วอันนี้ออมเป็นตากล้องนะครับถ่ายกล้องหลัก
โอเคพร้อม speed
นี่ครับ
และ action เสร็จแล้วช็อตแรก
แล้วก็ถอยแบบช้าๆหน่อยใช่ เป็นมุมอย่างนี้ angle หน่อยๆแล้วก็แบบเป็นหน้าพระแบบมองเฉียงลงมาใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพระก็ค่อยพนมมือ ก้าวแรกผ่านไปก้าวที่สองไฟไหม้สบง
ไม่รีบ กำลังจะสองชั่วโมง
ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะ
กำลังจะสอง
เหลือเวลาอีกหกชั่วโมงในการทำ ซี จี
จังหวะเนี้ยต้องรีบแล้วแหละ
สบาย
ถูกไหม เก้า
หมดละ
ถ่ายจบแล้วครับตอนนี้เป็นเวลากำลังจะหกโมงเย็น ประมาณสองชั่วโมงแล้วต่อไปจะลงไปต่อทำ ซี จี
โอเค
โอเคนะ
เยี่ยม
งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำละไม่ไหวละ
อาบน้ำ
พี่บอลสวมต่อเลย
โอเคครับต่อไปเราก็จะเริ่มทำ ซี จี กันแล้วเดี๋ยวพี่บอลจะนั่งทำพวกถ่าน
ส่วนที่มันไม่ใช่เป็นทรี
พีดีพี่บอลจะคอม
ดี โอเคครับนี่ก็เป็น footage ที่เราถ่ายมานะครับเราก็จะเห็นว่ามีถ่านอยู่เท่านี้ยังไม่แปดเมตรนะครับเราก็เติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมเข้าไป แล้วก็กบเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ถ่านที่เอาสุดขอบไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเฉพาะตรงถ่านก่อนเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเลนตรงนี้นะครับออกไปให้เดียเดียก็จะไปทำเซตไฟมา
ตอนนี้เหลือเวลาเราผ่านไปแล้วสามชั่วโมงใช่ไหมเหลือห้าชั่วโมง เดี๋ยวเราเริ่มเลย
จะได้ไม่เสียนาฬิกา
เวลา
ภาพ
สวัสดีครับก็ของผมเป็นส่วนทำไฟ ทรี ดี นะครับ บอกก่อนว่าทำไมต้องทำ ทรี ดี ทำไมไม่เอาแบบวิดีโอไฟล์มาแปะง่ายๆ แล้วก็ปรับสีให้มันเนียนใช่ไหมอ่ะ
สมมุติว่าถ้าเราเป็นไฟล์ footage นะครับให้จินตนาการว่ามันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งไอ้ไฟล์นี้เนี่ยเวลาเราบิดอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า ทู ดี มันจะมีแค่ สอง มิติความเนียนเนี่ยมันจะเนียนแต่ว่าเราต้องซ้อนกันหลายๆฟุตซึ่งมันจะใช้เวลากลับกันถ้าสมมติว่าเราทำใน ทรี ดี เนี่ยเราสามารถสร้างแล้วก็กำหนดมิติของมันได้มากกว่าเพราะฉะนั้นความเนียนแล้วเนี่ยมันเลยเนียนกว่าแล้วก็ดูสวยงามกว่านั่นเอง
งั้นเดี๋ยวเราเราลองมาดูดีกว่าว่าถ้าเราให้มัน simulate เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาไง อ่า ได้หน้าตามาประมาณนี้ครับ อย่างช็อตรูปนี้รูปเดียวใช้เวลา สิบเอ็ด วินาที เราลองคำนวณช็อตนี้เรามี หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม แล้วก็ช็อตละ สิบเอ็ด วิหารด้วย หกสิบ แสดงว่าช็อตนี้เราใช้ครึ่งชั่วโมงในการ render ออกมา เมื่อกี้คำนวณไปครึ่งชั่วโมงใช่ไหมหนึ่งช็อตไม่ทัน เราเลยมาคิดเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเราจะตัดบางช็อตที่ยาวเราตัดให้สั้นลงหน่อยเพื่อลดเฟรม จริงๆลดไม่กี่เฟรมมันก็ช่วยลดเวลาในการทำคลิปได้เลยเพราะมันมีหลายช็อตไงอีกอย่างหนึ่งตัวไฟอ่ะเวลาเราเล่นอ่ะมันก็จะแบบปุ๊บพับแบบเราจะแก้โดยการไม่จำเป็นต้องเล่นครบทุกเฟรมเอาแต่ว่าเราเอามา loop อาจจะเล่นสักครึ่งนึงแล้วมา loop ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ footage ไฟจริงเนี่ย composite เข้าไปใน After Effects ทรี ดี เปล่าๆไม่น่ารอดไม่ทันนะครับภายในแปดชั่วโมงนี้นั่นแหละวิธีแก้ของเราทำต่อ
อืม
โอเคครับ ตอนนี้ส่วนของ ทรี ดี แล้วก็เอามา Composite ทรี ดี กับ Footage ของผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้พี่บอลไปเติมไฟ ทู ดี เข้าไปเพื่อความสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งพอดีเลย พี่บอลเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะพี่บอล
ขอบคุณมากที่เหลือไว้ให้เหลือทำอีกเยอะเลยเนี่ย
พี่บอลเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง
เออเสร็จแล้ว ไม่เคยทำ ซี จี เร่งรีบขนาดนี้มาก่อน มาครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าผลงานแปดชั่วโมงของเราเป็นยังไงกันบ้าง
OVERACT
หลวงปู่เค็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณสามหมื่นกว่าคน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  ถ่านแดงๆยาวประมาณแปดเมตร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 
จริงจังมาก
หลวงปู่เค็มยกมือขึ้นมา
ตะโกนนะสุดแล้ว
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง นี่ขนลุก <laughs> ขนลุก
หลวงปู่เค็มก้าวลงกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไร
วันแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงหลังจากนั้นหลวงปู่เค็มหงิกอยู่อย่างนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย ไม่ตาย ตาย
หมูแม่งโคตรจริงจังเลย
ผมว่าพื้นมันร้อนๆตอนนี้
ทำไม
เหมือนนรกกำลังจะกิน <laughs> ไม่รู้
อย่าอย่าคิดมากอย่าดราม่าก็นี่ทำเพื่อความบันเทิงก็
อ่า มูดออกมาจริงจังกว่าที่คิดเยอะนะภาพ
เออ
ซาวอะไร
โทนสีซาว
จบไปแล้วสำหรับคลิปกองไฟแปดเมตรกับ CG 8ชั่วโมง
ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะอยากให้เราลองทำ
อ่า
CG หรือว่าลองทำอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้เลย
อืม
ก็สนุกดีได้ลองทำอะไรใหม่ๆโอเคครับเจอกันข้างหน้าครับ
แต่ไม่เอาแปดชั่วโมงนะ
ปิดคลิป
หลวงปู่เค็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณสามหมื่นกว่าคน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  ถ่านแดงๆยาวประมาณแปดเมตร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  หลวงปู่เค็มยกมือขึ้นมา
พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง
หลวงปู่เค็มก้าวลงกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงหลังจากนั้นหลวงปู่เค็มหงิกอยู่อย่างนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย ไม่ตาย ตาย